เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของคลิปเรียวใน IG กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้มาตามผมก็ได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-DH นะครับผมเราได้พิมพ์ค้นหาตามมาเนาะ แล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วคราวนี้เราก็เจอเป็นเว็บไซต์แรกนี้เลยนะครับผมก็เรากดเข้าไปกันได้เลยนะครับผมกันในเว็บไซต์เนาะ แล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันได้ด้วยเนาะใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็เราได้กดสมัครกันไปได้เลยเนาะเรากดสมัครกันไปได้เลยนะครับผม แล้วก็พอได้กดสมัครกันมาแล้วถ้าผมเป็นหน้าต่างของการสมัครนะผมเขาก็จะมีเราได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านแล้วกันไปแบบนี้เนาะแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะครับผมและกดสมัครไปเนาะเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมหรือว่าใครเนาะที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วเราจะลงชื่อเข้าใช้งานก็เราได้มากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ ก็กดกันไปได้เลย แล้วก็พอได้กดลงชื่อใช้งานมาแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็เรากดกลับมาได้เลยผมจะหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เนาะ แล้วพอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาลงคราวนี้หน้าต่างของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะหลังจากที่เราลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกมามันก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมมีหมวดหมู่บริการให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกทำการกันได้เนาะหรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้เลยนะผมก็เป็นแบบนี้กันได้เลยเนาะ หรือว่าใครที่ไม่มียอดเงินส่วนตรงด้านนี้เพื่อจะมาทำการนะผมก็เราได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่เข้ามาเติมเงินเนาะ แล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะเขาก็ได้มี6ช่องทางในการเติมเงินให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะผมในช่องทางการเติมเงินเนาะเป็นแบบนี้เลยสำหรับใครนะผมที่เติมเงินหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยเดี๋ยวผมใน6ช่องทางการเติมเงินแบบนี้เนาะสะดวกช่องทางไหนก็เลือกกันไปได้เลย หรือว่าใครนะผมที่มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินไปได้แล้วนะผมคราวนี้ให้เรากดกลับมานะผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยนะผมเรากดกลับมากันเนาะ และก็พอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่ต้องการจะทำการกันเนาะเราก็เลือกกันไปได้เลยผมแพลตฟอร์มของ IG เนาะแล้วก็เลือกหมวดหมู่นะครับผม เลือกหมวดหมู่นะผมเมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดวิวคลิปเดียวเนาะก็อยู่ตรงนี้เลยเรากดกันไป แล้วพอเลือกไปได้แบบนี้แล้วถ้าผมที่หมวดหมู่เนาะคราวนี้เลือกบริการกันต่อบริการก็มีเป็นแบบนี้ผมก็เลือกอันแรกนี้เลยแล้วกันนะผมก็กดไป แล้วพอเลือกไปได้แบบนี้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการนะครับผมก็เรากดกลับมาที่คลิปเรียว IG ของเรานะผมเราก็มาทำการคัดลอกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์คลิปเรียว IG เรากันมาแล้วก็ลิงก์มาวางนะครับผมพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วก็เราใส่จำนวนที่การเพิ่มไปได้เลยนะผม แล้วพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้เราก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยครับผมเรากดกันไป แล้วพอได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้นะผมคำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะตอนนี้ง่ายๆก็จะเป็นการเติมเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครได้ผมได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์ว่าเป็นยังไงนะผมหลังจากการสั่งซื้อเนาะก็ให้เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้นะผมที่ประวัติการสั่งซื้อนะผมให้เราได้เข้ามาดูออเดอร์กันได้เนาะปรากฏเข้ามากันแล้วเขาก็มีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรแบบนี้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่นี้จากทางเว็บไซต์เขาก็มีการแจ้งบอกเรามาว่ากำลังประมวลผลอะไรแบบนี้ด้วยแล้วผมเราก็รอกลับไปก่อนได้เลยนะผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนหรือว่ายังไงเลยเนาะ ก็ตามแบบนี้ไปได้เลย หรือว่าใครถ้าผมที่กำลังดูออเดอร์กันอยู่แบบนี้แล้วกำลังรอกันอยู่แล้วเกิดสนใจบริการอะไรเป็นการอื่นเสริมเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะทำการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมเนาะก็ให้เราได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าบริการเนาะ และพอได้กดเข้ามากันแล้วที่บริการนะผมหน้าต่างบริการก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมเหมือนกับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้ผมเป็นการเสริมเพิ่มเติมแบบนี้เนาะ หรือว่าอยากที่จะเข้ามาแล้วก็เข้ามาดูหมวดหมู่บริการอะไรเป็นการเพิ่มเติมหรือจะทำการอะไรยังไงก็เข้ามากันได้เลยนะผมในหน้าต่างของตรงนี้เนาะหน้าต่างเป็นอย่างนี้ให้เราเลยกดคลิกแล้วก็ดูกันได้เลยเป็นแบบนี้เลย หรือว่าใครนะผมในหน้าที่นี้เนาะที่กำลังดูอะไรกันอยู่แบบนี้หรือว่ากำลังทำการอะไรกันอยู่แล้วผมแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานเนาะ สามารถที่จะแจ้งปัญหากับแอดมินได้เลยนะผมง่ายๆเพียงแค่เรากดกลับมาที่หน้าต่างแรกนะผมเขาก็ได้มีหัวข้อติดต่อแอดมินที่ตรงนี้แล้วผมไม่กับเราสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปเนาะ แล้วเขาจะขึ้นช่องทางการแจ้งปัญหากับแอดมินนะผม2ช่องทางนี้ให้เราได้สามารถที่จะกดแจ้งปัญหากันไปได้ผมเราก็สามารถที่จะเลือกการแจ้งปัญหาไปได้เลยเนาะก็ได้มี2ช่องทางทั้งตัวช่วยเหลือและช่องทาง LINE นะผมเราก็เลือกไปได้เลยผมสำหรับเราที่สะดวกช่องทางไหนก็เลือกไปได้เลยเนาะ แล้วพอแจ้งปัญหากันไปได้นะผมเดี๋ยวเขาแอดมินเขาจะแก้ให้เราเองนะผมก็ตามนี้กันไปเนาะ หรือว่าใครได้ใช้งานไปแล้วไม่ได้เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยแล้วผมใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนเราคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ผมสำหรับใครที่ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าไม่ได้เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยเนาะแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนเราคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์แล้วผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ และก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมแม้กดคลิกเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนนะครับผมแล้วก็ให้เรามากดคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้แล้วผมไปส่งให้เพื่อนเรารู้จักเราแล้วผมให้เขาได้เข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์เราเพื่อมาทำการสมัครและก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์ผมตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการแนะนำเพื่อนเรารู้จักกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ตามแบบนี้กันไปเนาะ หรือว่าใครนะครับผมที่ได้ ใช้งานในมือถือด้วยนะผมในระหว่างนี้เนาะสำหรับใครที่ทำการอะไรต่างๆในมือถือนะผมในส่งเว็บไซต์ KMM เนาะในส่วนตอนนี้นะครับผมในเว็บไซต์ผมมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมให้กับท่านได้สามารถดาวน์โหลดติดตั้งและผมเพื่อไปใช้งานกันได้ด้วยเนาะสำหรับใครที่ใช้งานในมือถืออาจจะต้องใช้งานกันบ่อยๆนะผมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์เพื่อให้ไปใช้งานกันได้แบบนี้กันได้ด้วยเนาะ ก็เป็นกันแบบนี้เลยนะผมในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะหรือว่าจะไปค้นหาในแพลตฟอร์มที่เขาลงให้เราแล้วผมเราก็สามารถที่ไปค้นหากันได้เลยนะผมในแอปพลิเคชันของเว็บไซต์เนาะ ก็ตามนี้กันได้เลย และเพื่อไม่เสียเวลาเลยผมจะลองกลับมารีหน้าจอดูผมจะคลิปวิดีโอของเรากันนะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะผมลองกลับมารีหน้าจอดูเนาะ ยอดจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับผมเราก็ไม่ต้องใจร้อนไปนะผมเมื่อกี้ผมเห็นค่าชั่วโมงเฉลี่ยไปแล้วผมก็0 ถึง 1 ชั่วโมงเนาะแล้วไม่ต้องใจร้อนกันไปผมเรารอกันไปก่อนสักครู่แล้วผมไม่ต้องเร่งรีบเนาะแต่เพื่อไม่เสียเวลาของคนดูเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นเยอะแล้วเราขึ้นเสร็จเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะขอรอก่อนสักครู่เนาะ เอาละครับผมแล้วกลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมได้ทำการสั่งซื้อไปและนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดวิวของคลิปเรียว IG เราก็ได้เพิ่มมากันมาเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแบบนี้เลยนะครับผมก็ง่ายๆแบบนี้เองเนาะสำหรับขั้นตอนนะครับผมใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆเลยผมกับการเพิ่มยอดวิวของคลิปเรียว IG เนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำตามแล้วก็กดเข้ามาแล้วก็มาทำการกันได้เลยเนาะหรือว่าใครได้เข้ามาทำตามกันแล้วหรือเข้ามาทำการกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงนะผมอย่าเพิ่งที่จะโวยวายกันไปนะผมในเว็บไซต์เราจะแจ้งปัญหากับแอดมินได้ผมก็เราจะแจ้งปัญหากับแอดมินกันก่อนได้เลยเนาะอย่าเพิ่งที่จะโวยวายกันนะผมตามนี้กันได้เลยเนาะ อ่ะและในส่วนของวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ต้องฝากเอาไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะกับการเพิ่มยอดวิวคลิปเรียวig เนาะอ่ะสำหรับผมวันนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปหรือว่าทำอะไรพลาดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยนะผมในคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะหรือถ้าดูกันไปแล้วก็ให้อภัยกันได้แล้วจบจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ